หนึ่งคีย์ลับที่ทำให้คนจดจำคุณและขายดีบนโลกออนไลน์ ครูแม็กนะเคยพลาดเรื่องนี้มาก่อนทุกคนคือการที่ออกกล้องครั้งแรกๆนะ หน้าดำผมไม่เซ็ตเสื้อผ้าใส่เสื้อยืดใส่ผ้ากันเปื้อนออกมาดูมึนๆเลย และคุณรู้เปล่าว่าครูแม็กรู้คีย์ลับเนี้ยคือเรื่องของการทำตัวเองให้ดึงดูด น่าดูน่าหยุดนิ้ว ภาพลักษณ์ของตัวเองนี่สำคัญที่สุดทำให้คนบนโลกออนไลน์นะจำคุณได้ว่าโหคนนี้เฮ้ยเคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยคือการทำตัวเองให้ดูดีนะคะแล้วครูแม็กมีผลลัพธ์นะในการที่ train ลูกศิษย์ private อะ ไปถ่าย photoshoot คุณถ่าย photoshoot เนี่ยคุณรู้เปล่าว่าในที่เดียวกันนะวันเดียวกันเลยแต่ทุกอย่างแตกต่างกันหมดเลยแล้วเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยบางคนคือจำไม่ได้เลยเฮ้ยใช่คนนี้จริงเปล่าเพราะมีคนเคยทักครูแม็กมาแล้วในแบบตอนเอาผลงานเขาไปลงอะนะคะ ครูแม็กมี service photoshoot นะคุณเปลี่ยนคุณภายใน1วันนะเดี๋ยวจะแนบผลงานให้ดูแล้วคุณจะได้รู้เลยว่ามันสำคัญแค่ไหนนะคะบนโลกออนไลน์ที่จะทำให้คนนะเลือกคุณจ่ายเงินให้คุณนะแบบง่ายๆเลยแล้วขายดีแน่นอนนะคะทักเข้ามาใน LINE แอดนะ KRUMAX ค่ะยังไงเราเจอกันนะการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนภาพคุณภายใน1วันและทำให้ขายดีสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย